ติดตามเหตุการณ์สองหนุ่มนะคะ ถูกสาวคนหนึ่งหลอกล่อให้มาพบค่ะ ปรากฏว่าพอมาถึงเรียกชายฉกรรจ์อีกคนหนึ่งออกมายิงนะคะ จุดเกิดเหตุสำหรับเหตุการณ์นี้อยู่ในซอยเจริญสุขถนนเลียบด่วนกาญจนาภิเษกทุ่งครุ พบนายพงศกรอายุ สามสิบ ปี ถูกยิงขาขวาสองนัดที่ข้อมือซ้ายมีแผลถูกตีด้วยไม้เบสบอล ตำรวจสน.ทุ่งครุประสานอาสากู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล ก่อนตรวจสอบบริเวณจุดเกิดเหตุพบมีดหนึ่งเล่ม สนับมือหนึ่งอันและปลอกกระสุนหนึ่งปลอกตกอยู่บนพื้นหญ้านอกจากนี้พบกระเป๋าสะพายสีครีมข้างในมีบัตรประจำตัวประชาชนของหญิงอายุ ยี่สิบหก ปี จึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน ทางด้านของเพื่อนผู้บาดเจ็บชื่อว่านายสุทธิเกียรติ อายุ สามสิบสาม ปี ได้ให้การว่ารู้จักกับหญิงหน้าตาดีผ่านทาง เฟซบุ๊ก พูดคุยกันได้ประมาณ สาม วัน หญิงคนดังกล่าวนัดให้มาเจอที่จุดเกิดเหตุ ตนจึงให้ผู้บาดเจ็บนั้นขี่รถจักรยานยนต์มาส่ง เมื่อมาถึงหญิงคนดังกล่าวได้กวักมือเรียกชายฉกรรจ์สามคนที่ซ่อนตัวอยู่ในป่ากล้วยให้ออกมายิงตนกับเพื่อน ต่างคนต่างวิ่งหนีตายแต่เพื่อนหนีไม่รอดถูกยิงและรุมทำร้ายดังกล่าว
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ